ฮัลโหล กูได้กล้องแล้วนะ อืมอืม แล้วมึงรู้ปะเนี่ยว่าแม่งใช้ยังไงเนี่ย กล้องเนี่ย
ตื่นยัง มากินข้าวเร็ว มากินเร็ว กินข้าว งานเมื่อคืนที่ทำอ่ะทำจนดึกเลยเนี่ยเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
อ่ะแล้ววันนี้ก็ต้องไปทำต่อใช่ไหม
ต้องไปทำต่ออีก
ก็ก็ต้องรีบไปอะดิ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ออก
โอเค ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
ฮัลโหล กูได้กล้องแล้วนะ อืมอืม แล้วมึงรู้ปะเนี่ยว่าแม่งใช้ยังไงเนี่ย กล้องเนี่ย
อ้าว
เออเออเออเข้ามากันนะ โอเคโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
ได้กล้องใหม่จากเพื่อนมา
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย เป็นไง ได้ไหม
ขอทีขอที เฮียเลย
อ้าวไม่ดีเหรอ
เขาว่าต้องไปทำบุญกันบ้างหรอ
เออไป
จริงจังนะเนี่ย
โอเค ไปไป
ตื่นแล้วเหรอ
อืม
นี่เขาทำอาหารเช้าให้กินกินอยู่
อืมทำจริงเหรอทำเองเลยเหรอ
ทำเอง
อืม หน้าตาใช้ได้เลยเนี่ยโอ้โห ไข่แดงแตก เบคอนเกือบไหม้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้แหละ เดี๋ยวลองกินก่อนนะว่ารสชาติจะดีเหมือนหน้าตา อืม
เชี่ยหน้าตาไข่กับเบคอนแม่งอย่างแย่แต่นานๆทำให้ทีก็ต้องดีใจบ้างเหรอวะ
ใช้ได้
เออเธอ
หึ
วันหยุดนี้เราไปเที่ยวกันไหม
ไปเที่ยว เที่ยวที่ไหน
เราไปเจอรีวิวมาเนี่ย น่าจะชอบ
อืม เอ๊ะทำไมวันนี้ทำตัวน่ารักจัง ไปทำอะไรผิดมาปะเนี่ย
เปล่าก็เห็นว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวกันบ่อย
อืม ไปสิไปสิ ถ้าชวนยังไงเขาก็ไปอยู่แหละ เที่ยวกันแน่
ไปกินข้าวให้เสร็จกันไป
จะกินไหม
ไม่เหรอ ไม่กินเลย
โอเค
This couldn't be a dream. Running away with me.
And stop myself for a minute, see if my heart's still in it. Say a few things just to win it. Funny how it works out in it. And I told her some things have their time. How can I be yours if you're not mine? She said they should take this pain and give it a name. Tonight, I wish I was your boy. I tonight, I think I fucked it royally. Run away from me, run away from me. Give yourself a new name, change your voice on a train. Have a complaint about your fame. Tell me that it's all a rigged game. She told me some things just take time. How can you be sure if you won't try? She said, I guess I'll take this pain instead of your name. Tonight, I wish I was your boy. I, tonight, I think I fucked it royally. And it's been a playing on my mind. Fortunately, I've been to this place in my life far too many times. Sunday's nearly over, so I'll just lie awake tonight. I wish I was your boy. I tonight I think I fucked it royally. And tonight, I wish I was your boy.
ไปแล้วเฮ้ย ของยังไม่เก็บเลยอะถึงเวลาแล้วนะเว้ย
เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้
มิว
แต่ในวันที่ฝน
ขอบคุณนะ
จากฟ้า
เขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาป่วย
วันที่มองหา ใครก็ไม่มี
อีเมลจากหมออ่ะ เขาก็เห็นตั้งนานแล้วด้วย
วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ
และเขาก็รู้ด้วยว่าเธอรู้ รู้หมดเลยด้วย
เกิดในใจฉัน
ว่าที่ทำทุกอย่างที่ไม่ค่อยทำให้อ่ะ
การละครั้งนั้นยังอบอุ่น
เพราะอะไร รู้มาตลอด
ในใจ
ว่าไม่ถนัดอะไรพวกนี้เลยสักนิด
รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ
แต่ว่า ขอบคุณนะ
เมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ
ขอบคุณมากจริงๆ รักมิวนะ
เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน
สวัสดีค่ะ
ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ดิฉันติดต่อมาจากสถาบันมะเร็งโรงพยาบาลพระรักษ์เก้าค่ะ ติดต่อคนไข้นะคะ ตามที่คนไข้ได้แจ้งทางโรงพยาบาลว่าจะไม่ขอรับการรักษาต่อ
หากชีวิตนี้เร็ว ความฝัน กาลครั้งหนึ่ง
ทางโรงพยาบาลได้ทำการรับเรื่องและยกเลิกการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีใจนะที่เราพบ กัน
ขอขอบคุณที่ได้ใช้บริการทางโรงพยาบาลมาตลอด ขอขอบคุณค่ะ
เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทาน คืนที่ความเหงาเข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน